เริ่มลงต้นไม้ตั้งแต่กรกฎาคมหกศูนย์
กรกฎาคมหกศูนย์
อ่า
แล้วมาปลูกบ้านก็จะจะไล่เรียงลงมาคือว่าขุดสระตรงนี้ แล้วก็จะมาปลูกบ้านค่อยๆทย
ก็คือสระพวกเนี้ยขุดหมดเลยใช่ไหมฮะ
ขุดทยอยขุดอันนี้ขุดทีหลัง
ทยอยขุดอ๋อทยอยขุดไปเรื่อยๆบ่อนู้น
เป็นสระเล็กๆตรงนี้ก่อน ประมาณที่นิดหนึ่งพอขุดสระตรงนี้เสร็จเราก็พอเก็บน้ำอยู่ตาน้ำออกเนาะเราก็เริ่มกระบวนการตรงนี้ถึงได้ได้ที่น้อยโซนเดียวกันหมดเลยจากจากหลังบ้านมาขุดบ่อเนื้อบ่อหนึ่งบ่อสองบ่อสามข้างบ้านเนาะแล้วก็มาลงบ่อเนี้ยแต่บ่อเนี้ยขุดก่อนปีหนึ่ง
เรื่องน้ำคงไม่ต้องห่วงนะระดับเจ้าพ่อชลประทานเนาะ
เรื่องน้ำนี่ถ้าโซลาร์เซลล์ไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วงเพราะแล้วคือการที่เราจะมีใช้คือเราเก็บน้ำไว้บนแท้งเห็นปะแท้งนั้นเราสามารถคือว่าเอาน้ำขึ้นไปข้างบนแล้วก็เราก็ปล่อยจากแท้งนั้นมาเราจะมีท่อเห็นไหมที่มา
อื ม อ๋อครับ กี่บ่อกี่บ่อ
มันประมาณพันลิตรหรือกี่พันลิตรเนี่ยอะไรไม่รู้กี่พันลิตรนะนะ
พันลิตร แล้วตอนนี้มีกี่บ่อรอบบ้านเลยใช่ไหม
รอบบ้านนั้นรอบบ้านนั้นถ้าจะคือห้าบ่อ
คือมันมันจะใช้ระบบกราวิตี้ไหลลงสูงลงที่ต่ำใช่ไหม
ใช่ใช่คือเราจะปล่อยน้ำลงบ่อแล้วเพื่อให้ดันบ่อลงมาจากมาใส่บ่อนี้ไงจะมีท่อเห็นปะท่อนี้เราจะมีขึ้น
อ๋อครับ
ถ้าเราจะเปิดใช้ข้างบนเนาะเราก็มีวาล์วปิดให้มันยิงขึ้นข้างบนแต่เราใช้น้ำจากแทงที่สูงนะเพราะยิงมันจะได้ยิงไปไกลไงอันนี้มันสามารถยิงไปยัน
อ่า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 ใช่
หัวไร่และท้ายไร่ได้เลยไง
ทั้งหมดกี่ไร่ตรงนี้
ตรงนี้เฉพาะตรงนี้ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ ส่วนหลักๆปลูกอะไรพี่
หลักๆแล้วเลยไอ้ที่ปลูกของทุกทุกอย่างที่อยากกินเนาะลงมะขามมะขามยักษ์กับมะขามป้อมเบื้องต้นเลย
มะขาม มะขามยักษ์อ๋อมะขามยักษ์
ลงไว้เป็นแนวก่อนแล้วพออ้อย
ก่อนเมื่อก่อนมันแล้งใช่ไหม
ไม่เมื่อก่อนพี่เขาทำอ้อยแบบนี้หมดเลย
อ๋อเป็นไร่อ้อยมาก่อน
ใช่แล้วพี่เขาคนนี้เราก็อยากได้คืนเขาก็คืนแต่เขาก็คืนมาเป็น step เนี้ยห้าไร่สี่ไร่สามไร่แล้วก็ตรงนี้เขาจะคืนเราพอเขาคืนตรงนู้นเราก็ลงมะขามเนาะ พอว่าเขาคืนตรงนี้เนาะ
อืม
ตรงนี้เยอะหน่อยเราก็ปลูกบ้านปลูกบ้านแล้วตรงนี้เราก็เป็นปลูกอันนี้ใกล้บ้านเราจะเน้นของกินปลูกพวกมะม่วงพืชผลไม้ที่อยากกินทุกอย่าง
อยากกินอยากกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้น
อยากกินอะไรแดกได้ปลูกหมด
อ่าไม้แดกก่อน
ใช่และรอบบ้านจะไม่ปลูกไม้ป่าเพราะว่ามันกินไม่ได้จะปลูกกับพืชตระกูลที่ว่าเป็นใบเป็นอะไรเงี้ยอย่างอย่างเงี้ยพืชชะงวงพืชอะไรเงี้ยวันนี้รอบบ้านเนี่ยจะเป็นของกินโซนของกินหมดเลย
อืม อืม ครับ อันนี้
ผักติ้ว
พี่แอมแนะนำว่าคือผักติ้วที่เรากินกับขนมจีนนะครับเดี๋ยว
กินกับลาบกินกับอะไรเงี้ย
กินกับลาบขนมจีนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นผักข้างเคียงอ่ะข้างเคียง
อ่ะเดี๋ยวจะลองชิมดูไม่เคยกินเหมือนกัน
ลองอร่อย เห็นไหม
อืมมันเนาะ
มันมันเปรี้ยวๆมันจะมีรสเปรี้ยวหน่อย
อืม อืมอืม อืมผักติ้ว
แต่ถ้ามันปูนี่เคยกินไหม มาลอง
ได้อีกแล้วเหรอ
มันปู
ที่มันปู
เนี่ย
มันปูที่ก็กินเป็นเครื่องเคียงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อันนี้อันนี้ทางใต้ที่เขากินกับข้างเคียงกับขนมจีนไง
อืม
ฮะใช่ใช่เป็นไงรสชาติ เป็นไง
มันมันมันจริงๆ
ใช่อันนี้ก็มันมันปูไง
อืมตรงนี้เขาล่ำลือกันว่ามันแรงมาก
ใช่
ร้อนมาก
ใช่แต่ที่เขาสบประมาทเราทีแรกคือว่า มาตรงเนี้ยมันจะทำกันได้ไงมันบ้าสองคนผัวเมียนี่คือมันบ้า
เออ
เพราะว่ามาคนแรกทำอะไรรู้ป่ะ
ถ้าไม่บ้าทำไม่ได้หรอก
มางวดแรกน้ำไม่มีใช้บาดาลไม่มีใช้บ้านหลังนี้เสร็จเราก็นั่นนั่นทำมาเรื่อยๆตัวเองหมดเลยลูกเอง
อืม บ้านนี้ก็จะสร้างด้วยตัวเองด้วยนะ นี่ไงเขาบอกแล้วว่าถ้าไม่บ้าทำไม่ได้ไง
เขาบอกว่าไม่บ้าและตอนมาจุดเริ่มแรกอะไรรู้ป่ะถ้าใครมาเห็นก็ต้องกลัวเพราะว่าครั้งแรกไม่มีน้ำต้องไปขนน้ำจากบ่อพี่สาวตรงนู้นเห็นไหมนู้น้
เออ โอ ย
น่ะ เราก็กรอกใส่ขวดเหล้าอ่ะเอามาทิ่มโคนต้นมะขามอ่ะอย่างละหกขวดแต่ละหลุมละหลุมแล้วลงมือปลูกกันเองนะปีแรกอ่ะน้ำมะขามปลูกเองล็อกนั้นปลูกเอง
อ๋อ โอ้ทุกอย่างทำเองหมดเลยใช่ไหมแม้กระทั่งบ้านยังสร้างเองเลยป่ะ
ร่อนแรก ทำเองหมดแล้วก็ต้นไม้เนี่ย มะขามกับมะขามป้อมเนี่ยแทบจะว่าปลูกเองทั้งหมดเลย
กว่าจะเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย
แล้ว
กี่ปี
โอ้โหก็เป็นรูปเป็นร่างก็ต้องก็หกศูนย์เนาะ ก็มาเริ่มจากสี่ปีแรกเนี่ยมันจะรกหมดเลยมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อืม
วันอื่นก็มาไม่ได้บางทีถ้าถ้ายานี้เราไม่คือหนึ่งอย่างเราจะไม่ใช้ยาจะไม่ใช้สารเคมีเราจะใช้ตัดเอาเราก็จะวนรอบโคนเนี้ย วนรอบโคนต้นๆเนาะแล้วก็ปลูกไอ้ที่มีต้นไม้เราก็จะวนวนโคนไว้เพื่อให้มันโตตรงอื่นก็ปล่อยมันเฉพาะจะตัดเฉพาะช่วงไหนหรือเปล่าเฉพาะช่วงช่วงที่มันหมดฝน หมดฝนเพราะว่าหญ้ามันจะตายง่ายถ้าถ้าถ้ามันไม่หมดฝนนี้เราตัดมันก็ยิ่งแตก
อ่า ยิ่งขึ้นอืมใช่
ยิ่งขึ้นเราจะใช้ว่ามึงลกมึงลกไปแต่กูก็แหวกตรงตรงโคนนะ
อ่าเอาตรงโคนเอาตรงโคนไว้ก่อน
ตรงโคนต้นให้มัน โคนให้มันเตียนไว้ก่อน
อืมอืมอืม
เนี่ย ขามเนี่ยตายตายแล้วก็ซ่อมเราพอมันตายต้นไหนเราก็ซื้อต้นอื่นมาซ่อม
อืม
เรามาหยอดฟักทองฟักทองเนี่ยเราไม่ใช้ยาเนี่ยเขาจะให้เราใช้ยาเราบอกเราไม่ใช้พอไม่ใช้เสร็จเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ปลูกเต็มเลยนะฟักทองแต่ของเราก็หยอดทำสวนทำอะไรเนี่ยปรากฏว่าไม่รู้กี่ร้อยลูกเหมือนฟักเนี่ย มันจะออกดกมากเลยแต่ของวันทุก
เราก็ต้องเรียนรู้กับมันไปด้วยเนาะเพราะ
ใช่แต่มันเป็นอะไรที่ชอบเหมือนกัน
อ่า
กาแฟนะเขาชอบเหมือนกันเราก็ชอบเพราะอยู่
คือลงตัว
ใช่เราก็ชอบปลูกนู่นปลูกนี่เจออะไรเราก็ทิ่มหมดอยู่ข้างบ้านเราทิ่มหมด
เรียกเรียกว่าบ้ากับบ้ามาเจอกัน
บ้าไม่รู้ที่มานี่ด้วยเป็นด้วยกันเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้
บ้าเหมือนกันไง
นั่นใช่ใช่ไหม
ไอ้พวกเราก็บ้าเหมือนกัน
ไม่งั้นไม่เจอกันเนาะใช่
ใช่ ไม่มีคนดีๆเขาทำหรอกแบบเนี้ยสรุปเลย คนบ้าคนบ้ามาเจอคนบ้า
ใช่ก็เลยมันก็เลยได้ที่ที่
เลยกลายเป็นที่
ที่สวยน่าดูไปน่ามองไปแบบเนี้ย
อืม เออเป็นเพลินนะมามาตอนแรกนึกว่ามันจะร้อนมาก
ใช่ใช่คนเขาคิดว่ามาเมืองกาญนี่แต่จะร้อนแต่เขามาที่นี่ค่าผิดหมดเพราะกลางคืนมันหนาวหมด